มึงเสร็จกูแน่ เสร็จแน่ไอ้กวางตัวนี้มึงเสร็จกูแน่ เสร็จแน่ ลาเหรอไอ้ตัวลามึงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนหยุดเอาโอ้ยเอาไอ้เหี้ยชนกำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับไอ้ลายได้ ไหนไหนมันไปไหนเดินมานี่ฮะเดินมานี่แล้ว ไหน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 มันไปไหนแล้ว มันรอดได้ไงวะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดีขึ้นดีโอ้โหขึ้นดีไม่ขึ้นเรา กระโดดขึ้นกำแพงดีโอ้เออน่ะปีนขึ้นไป โอ้ย อันนี้เป็นโกดังแบบเป็นโดมนะผมโดมไว้เก็บ พวกปุ๋ยพวกอะไรอย่างงี้นะผมนะนี่ พวกเป็นโดมอะไรอย่างงี้นะผมอ่าไว้ประชุมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไว้ถ่ายคลิป <laughs> เออนะครับผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะจับลาให้ได้ก่อนนะผมนะเออตอนนี้แบบลามันเร็วครับผมเพราะอะไรครับผมเพราะลาไปก่อนครับโอ้โห ไปเล่นไปเล่นพอแล้วเล่นแค่นี้ก็พอ อ่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้เหี้ยนี่โอ้โห ตกใจจริงนะเนี่ยมึงมายืนทำอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยนี่ก็ตีนยิบหายเลย มีชั้นสองด้วยโอ้โอ้เอาตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหางานทำนะผมวันนี้ ว้าวอันนี้เข้า Facebook เอ้ย Facebook มันเขียนว่าอะไรแล้วน่ะ อันนี้ Facebook ชัดๆนะเนี่ย มันเขียนว่าเอ้ยไม่ใช่ Facebook ดิมันเป็นเว็บอะไรสักอย่าง เว็บอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ว่ะโอ้ย Farming Simulator ยี่สิบสองด้วยโอ้อันนี้เขาโอ้เขาแคปมาจากไอ้หน้าจอจริงๆเลยนี่หว่ามี พี ซี ด้วย สเปคอะไรอะสเปคคอมอะ อ่าโอ้โหบรรยากาศดีเฮ้ยลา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 มันใช่ตัวลาปะ ผมจำไม่ได้ผมไม่รู้อ่ะอันนี้คืออะไรขอซ่อม อ๋อนี่คือลงซ่อมรถคือสามารถเอารถเข้ามาซ่อมตรงนี้ได้โอเคนะครับผม อ๋อแมคโคร แมคโครที่มันพังแล้วก็เอามาซ่อมในนี้ดิโอ้โหดูมันเป็นโดมใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่จัดเลยอ่ะทุกคน แมคโครที่ตกน้ำแล้วก็สามารถเอามาซ่อมในนี้ได้เนาะ โอ้โหดูที่เก็บอุปกรณ์เต็มเลยทุกคนโอ้โห โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง คลิปนี้นะครับผม เราจะทำการ กู้รถเกรดเดอร์นะครับทุกคนที่มันหัวทิ่มลงคลองวันนั้นนะครับผมนะก็เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยว เรื่องเราจะพาไปย้อนดูดีวะ ไปย้อนดูดีไหม เฮ้ยเอ้า เสียงมึงเหรอเนี่ยอุ้ยเหี้ยน่ากลัวจัดเลยอ่ะเว้ย อันนี้ผมเปิดประตูแล้วผมตกใจไอ้นี่จริงๆเลยนะ ตกใจชิบหายไปวอดเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปไปย้อนดูอ่ะย้อนรอยไอ้ที่เราตกนะครับผมนะเอามาผมเจอแล้วเดี๋ยวผมปิดกล้องให้ดูนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับนี่โอ้โหไปอย่างนี้เลย แวบ แวบ มาอย่างงี้
แวบถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย
อ่าถอยมา ถอยมาถอยมาปุ๊บอ่าดันไป
เกรดเดอร์ทำทางครับผม
แวบดันไปปุ๊บปุ๊บตก
เออโอ้ยเชี่ยตกไปเลยเฮ้ยชิบหายแล้วกูชิบหายเลย เว้ย โอ้โห โอ้โห พื้นที่อาถรรพ์หรือเปล่าครับเนี่ย จบแล้ว โอ้เหี้ยจบอย่างเร็วจบอย่างเร็วเลยครับผม จบแล้วครับ เรียบร้อยครับมีมีแค่นี้แหละก็ดู มีแค่นี้แหละเออมีแค่นี้จริงๆนะครับผมนะ ก็คือมันควบมันตกไปแค่นั้นแหละเออเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะไปทำการไปกู้กันนะผมโดยที่แมคโครเราก็จอดอยู่หน้างานอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปกันเลย ปุ๊บนี่แทน อันนี้แคทคันนี้ก็พังอยู่นะทุกคนเดี๋ยวช่างศูนย์จะมาซ่อมนะครับนี่น่าจะช่างศูนย์กำลังมานะครับ เดี๋ยวเราจะมากู้ เอ่อเจ้าแคท เกเดอร์แคทคันนี้นะครับผมโดยโกเบ โกเบนะครับผมจะเป็นคนกู้นะครับนี่เพราะว่าเหลือโกเบอยู่คันเดียวนะครับผม อ๋อ แคท แคทตัวนิวโลโก้ก็ไปออกงานอีกงานหนึ่งนะครับผมก็ไปออกงานใหม่แล้ว ก็ไม่ได้มานะครับผมไม่ได้มาช่วยหรอก คือเราต้องไปดึงดึงตูดอ่ะทุกคนดึงตูดนะ ดึงตูดอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เอา คือผมไม่รู้ผมจะลงไปได้ยังไงนะ ปึ๊บเอาท่อทิ้งก่อนเพราะว่าท่อมันจะบั๊กนะทุกคนมันมันไม่สามารถถมได้นะครับ ท่อมันจะบั๊ก เอ่อ แม่ อุ้ยทำไมมันขุดดินไม่ได้วะเนี่ย ขุดดินออกก่อนดิเอ้ย เฮ้ยเป็นไรเนี่ยเอาชิบหายแล้วไง ทำไมรถขุดดินไม่ได้อ่ะ เนี่ยก็ขุดได้นี่ไง คือเราเราต้องลงไปข้างล่างเลยอ่ะทุกคน ลงไปอย่างนี้เลยอ่ะเออ เอาท่อก่อนดิ เฮ้ยทำไมเราลอยได้วะเหมือนเราลอยได้เลยวะเฮ้ยเราลอยได้ไงวะเนี่ย โอ้ลอยได้ไงวะเนี่ย เอาเด้งเด้งเอาเด้งอีกเอาเด้งเด้ง อ่ะเด้งซ้ายเด้งขวาเอาเด้งซ้าย เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังอ่ะเด้ง อ่ะเด้งเด้งเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้งครับ เด้งจัดเลยโอ้โห เออ เด้งจัดเลยเด้งจัดเลย มาดูกันว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะมาดูว่างานนี้จะง่ายหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเลยมาดูกันเลยมาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน อ่า มา เคลียร์พื้นที่มันเรียบๆก่อนนะ เออ มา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  จะดึงแล้วจะดึงแล้วลูกพี่ ดึงแล้วเด้อดึงแล้วเด้อ ก็ไอตัวนี้แหละมา โอ้ ทะลุเป็นว่าเล่นเลย ไหนดูนี่มันทะลุแบบทะลุทะลุทั้งคันเลยไหมโอ้โห กูว่าแล้ว นี่แหละคือข้อยากทะลุทั้งคัน เฮ้ยนี่นี่มีมีห้องเก๋งมีห้องเก๋ง มีตัวเครื่องโอเคมีเครื่องนะที่ยังที่ยังไม่ทะลุโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ มันซึ่งมันกดเฉยๆมันกดขึ้นเฉยๆมันไม่ได้ดึงอ่ะ ล้อล่ะล้อล้อล้อทะลุไหม เฮ้ยล้อไม่ทะลุโอเคขึ้นแน่นอนอย่างนี้อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิ เออ โอ้ใจคอพี่แกจะงัดโอ้โหกระแทกปักปักโอ้โหกระแทกแรงจัดเลยโอ้ เอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยโกเบมันก็แรงกันนะโกเบเนาะ แรงเลยแรงจัดเลยอ่ะ อย่าดูถูกโกเบว่าโกเบไม่แรงนะครับ มันแรงอยู่แล้วแหละแมคโครขึ้นชื่อว่าแมคโครมันแรงอยู่แล้วแหละ เออเอ๊ะผมว่าเราต้องไปยกหน้าแล้วก็เดินขึ้นว่ะทุกคน ยกหน้าเนาะ เนี่ยเพราะว่าข้างหน้ามันติด ติดร่องเลยนะทุกคนเราต้องไปยกหน้าแล้วก็ดันขึ้นไปเลยนะครับผม โอเค ดูจากท่าเดินนะผม เราต้องยกหน้าว่ะ ยกหน้ายกหน้ายกหน้ามามา มายกยกหน้ายกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อย ยกหน้าหน่อยนะยกหน้าหน่อยนะ ยกหน้านะโอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ มันต้องยกหน้ายกเอาเอาเอามุมมองนี้แล้วกันเนาะ มันมองไม่เห็นนะมองข้างนอกอ่ะขนาดมองนี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ปึ๊บ อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักกว่าเดิมอีกว่าหนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีกเฮ้ย เราดันไปเลยดีไหมดันไปเลยดีไหมอ่ามุกกี้หลังมุกกี้ดันไปเลยดีไหม อ่านี่ไง นี่ไงเออนี่นี่ดันดันขึ้นไปอย่างนี้เลยเนี่ย ดันไปอย่างนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูดิลงไปดูข้างล่างดิ เออ ดันมาอย่างนี้แล้วเนาะ นี่โกเบมาช่วยแล้วครับ โกเบมาช่วยแล้วครับนี่เลยนี่เลยดันแบบนี้เลย โกเบมาช่วยแล้วจ้า ดันอย่างนี้เลยนะทุกคน ไม่มีไม่ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้เดินไปถ่ายรูปเฉยๆนะครับผมนะ เออ เอออุ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย ดูแล้วผมดูแล้วต้องเดินขึ้นไปแล้วก็ดันดันไปด้านข้าง ดันไปด้านข้างดันไปด้านข้าง เออ
คือคนขับต้องมีประสบการณ์นะทุกคนถ้าจะมาขับ ขับรถแบบ <coughs> กู้รถอย่างเงี้ยคือต้องมีประสบการณ์นะไม่ใช่ว่าแบบใครจะขับก็ได้นะทุกคน อันนี้มันมันไม่มีคนขับจริงๆนะผมก็เลยมันต้องมาขับนะครับผมนะ <laughs> ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยนะครับผมนี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป คือก็ก็ดู คือกู้รถจริงเอาจริงกู้รถจริงมันมันไม่ได้ทำแบบนี้หรอกเออมันต้องใช้สลิงดึงไม่งั้นก็แบบ เอ่อใช้อะไรดันดีๆเลยอ่ะ นี่นี่นี่ดันขึ้นไปเลยยกขึ้นไปเลย ดูก็จะลอยๆหน่อยนะ คือมันยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะมันหนักจัดเลยอ่ะรถไอ้แคทอ่ะ รถเกรดเดอร์ ดูอันนี้ผมกดเดินนะเนี่ย กดเดินยังไม่เดินอ่ะโอ้อะไรวะเนี่ย ลองลองขับขึ้นดูไหมขับขึ้นเองดูไหม เอาเดินดันแบบนี้เลย โอ้โหดูอ่ะอันนี้เดินดันแบบจังๆเลยนะไม่ขึ้นอ่ะ ดูอ่ะ ดันแบบเดินดันจังๆเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ขยับเลยอ่ะลูกพี่เอ้ยไหนดูดิ นี่ผมสตาร์ทเครื่องเกรดเดอร์แล้วทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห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  ยิบหายแล้วไงกูนึกว่างานจะง่ายๆไม่ง่ายนี่หว่า ไม่หมูนะเนี่ย งานไม่หมูอ่ะทุกคนเอางี้ผมดันออกไปไกลๆเลยแล้วกันเนาะ คือเวลาเราดันอ่ะแมคโครเราแบบมันจะกระเด็นไปด้วยอ่ะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ด้วย คือแบบมันต้องเดินเดินไว้อ่ะ แล้วแบบรถแบบเด้งจัดเลยอ่ะดูอ่ะ โอ้เอาไงดีวะเนี่ยทุกคนรถแมคโครก็มีแค่นี้เอง คือมันติดอะไรวะมันติดสมองหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าติดสมองนี่คือจบเลยนะติดอย่างอื่นคือพอไปได้อะถ้าติดสมองนี่ไปเลยนะเนี่ย เออ ชิบหายแล้ว แย่จัดเลยว่ะงานนี้ ดูอ่ะอันนี้คือแบบ ดันแบบจังจังจังเลยนะเนี่ยคือดันแบบจังๆรถยังไม่ขยับอ่ะคิดดู เออ ดันแบบจังๆเลยอ่ะโอ้ยตรงนี้ดินขุดไม่ได้ว่ะ อันนี้ผมดันแบบดันอันนี้เลยอ่ะ ดูรถว่ะรถแม่งขยับ เอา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 เออเอามึงในเมื่อมึงไม่ขึ้นก็ต้องใช้แผนนี้แหละมั้ง มา โอ้ยเหี้ยมันติดต้นไม้อีกชิบหายแล้วเดินหน้าเลยปะเดินหน้าเลยปะ เดินหน้าไปขึ้นฝั่งนู้นได้ไหม
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วผมทำอะไรลงไปผมทำอะไรลงไปเนี่ย มา ในเมื่อมันไม่ได้ใช่ไหม ในเมื่อมันไม่ได้มันก็ต้องแบบใช้ความรุนแรงกันละจังหวะนี้ อ่าก่อนที่จะใช้ความรุนแรงกูเดินข้ามกองดินนี่ให้ได้ก่อนเถอะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เออมานี่มานี่มานี่ อืมทะลุดีจริงทะลุดีจริง มานี่เออ ต้องใช้ความรุนแรงใช่ไหม อุ้มเป็นลูกเลยมาอุ้มเป็นลูกเลยอุ้มเดินมาเลย มาอุ้มเดินมาเลยมา อุ้มเป็นลูกเลยเนี่ยมา ไอชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว ขึ้นดิพลิกขึ้นดิพลิกขึ้นดิ พลิกขึ้นดีพลิกขึ้นดีเอาเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ทุกคน ทุกคน พลิกขึ้นพลิกขึ้น โอเคโอ้โหเวียนหัวชิบหายเลย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนนะ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีไม่มี โอ้เกรดเดอร์กูไปแล้วเกรดเดอร์ เกรดเดอร์หนักกว่าเดิมอีกเกรดเดอร์ <laughs> หนักกว่าเดิมอีกชิบหายแล้ว มาดิมาดิมาดิ เกรดเดอร์หนักกว่าเดิมอีกอ๋อลากมันออกมาเลย โอเค ลากมันออกมาเลย ลากมาเหมือนลูกเลย โอ้ดูดมันแรงนะทุกคนดูมันแรงนะ ใครว่าไม่แรงมันแรงอยู่นะเนี่ย ลากมานี่เลย จากนั้นก็พลิกคืน ดันล้อนคืนไป ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห นี่คือประสบการณ์ครับทุกคนครับนะบอกได้เลยว่าจบงานนี้ก็คือซื้อรถใหม่เลยนะครับผมนะ ซื้อรถใหม่เถอะเออถ้าจะจ้างคุณมา ทำงานอย่างเงี้ยซื้อรถใหม่รอซื้อรถใหม่ได้เลยนะครับผมนะ เรียบร้อยครับก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะทุกคนนะ โอ้โหเฮ้ยวิ่งได้เฉยว่ะวิ่งได้เฉยว่ะเฮ้ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเออ ประสบการณ์ครับผมเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมนี่ อ่าประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับผม ทีนี้เราก็จะทำการ modify นะครับผมที่ของเราคืนนะทุกคนนะนี่มันสามารถ modify ได้นี่ เห็นไหม modify ได้ เห็นไหม มันเอาขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ย มันเอาขึ้นไม่ได้วะเนี่ย ชิบหายแล้วเอาขึ้นไม่ได้เหรอวะเนี่ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะเอา ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วไงมันเอาขึ้นไม่ได้อะคนดูชิบหายแล้วกด K K L กด V เพื่ออะไรวะ อ๋อ V เพื่อสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม กดซูมแบบนี้ ชิบหายแล้ว modify ขึ้นไม่ได้ ชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย กด N กับ M โอ้ขยายโอ้ใหญ่จัดเลยวะ โอ้โห modify คืนไม่ได้ซะด้วยนะ บ้าจริงๆเลย โอ้โห modify คืนไม่ได้วะเอาไงดีวะเนี่ย เออถ้าถ้าเราใช้ไมโครขุดมันจะขุดได้ไหมเดี๋ยวลองดูดิ มัน modify คืนไม่ได้จริงๆเลยอะ ลองดูนะทุกคนตอนนี้อ่านได้กี่นาทีแล้วสิบหกนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงลองดูแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว กดตัว X เอ่อ ตัว X ให้มันแบบเป็นเนินขึ้นอ่ะ เอ่อ ให้แบบเป็นเนินขึ้นอ่ะ ทำได้ปะ ชิบหายแล้วไงทำไม่ได้ เฮ้ยชิบหายแล้วไง โอ้โหขุดแล้วคืนไม่ได้ซะด้วย ชิบหายแล้วคนดู <laughs> เอาคืนไม่ได้ เฮ้ยทำไมตอนแรกผม เฮ้ยอันนี้เราขุดเองเนาะว่าไหมอันนี้เราขุดเอง เอาคืนไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมันต้องกด Y ก่อนดิเฮ้ยผมลืม คืนคืนได้ปะ ไม่ตักดินดีไม่ตักดินดี ไหนดูดิมันมันเอาคืนได้ไหม โอ้โห อันนี้มันทำให้เรียบเฉยๆนะ โอ้ตายแล้วเรา ที่ผ่านแล้วไงดีวะเนี่ยโอ้ โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอา เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปแก้ตรงนี้ทีหลังนะครับผมนะ โอ้โหเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนนะครับช่วยได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็นแคทตัวนี้นะครับผมนะ เจอกันใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับป้า